สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าเก้าเก้าแปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันปะตังตำตังนะครับผมนะหรือว่าแก๊งสีชานะครับมาขอจัดไปที่ bet ร้อยยี่สิบเลยละกันนะครับเทอร์โบหนึ่งพันรอบยาวๆตะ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 ไปครับผมงัดทั้งงัดกันไปเลยนะครับผมนะ ก็เห็นท่านผู้ชมขอมาหลายท่านเลยนะครับผมนะอยากดูเกมนี้มากเลยนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ <laughs> ก็เป็นแก๊งสีชานะครับผมนะเอาแต่ถ้าเป็นในค่ายโจ๊กเกอร์ก็จะเป็นแก๊งสามชานะครับอีกตัวหนึ่งไปเป็นวายนะครับเนาะอันนี้มันก็บินด้วยกันนะครับผมนะบักทั้งหลังนี่แบกของพลุงพลังนะครับผมนะโอ้ยสบายแม่นอันปะตังตำตังนะครับ <laughs> ขี่ม้าไปเลยว่าดึงขี่เมฆไปเลยว่าหมูกันย่างเอาเนี่ยเว้ย หมูไปตาซอยจุอยู่ได้พี่น้องเลย <laughs> ท่านที่อย่างก็ท่านถึงปะไตนะครับผมนะ ไปกันเรื่อยๆครับผม bet ร้อยยี่สิบนะครับผมนะทุนหาพันนะครับตอนนี้ก็ใกล้สิบดากแล้วนะครับผมนะก็ เอาแล้วไงจังหวะนี้ลงเลยไม่เอ่ยจังหวะนี้ว่ายังไงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย หลอกครับพี่น้องเอ้ย รอดตัวไปนะครับโอ้ น่าจะเป็นลิงโกกดักด้านเนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> เปลี่ยนเป็นไว้มา ไปกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้เราก็ได้ทุนคืนมาแล้วนะครับผมนะ ปั่นได้เรื่อยๆอยู่นะครับผมนะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเนาะเป็นเกมหนึ่งที่พอเล่นได้เลยนะครับผมนะ โอเคแต่ แต่เข้าเข้าโบนัสไปนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะครับ ต้องลุ้นวายมาเยอะๆนะครับผมนะถ้าวายมาไม่เยอะๆนะครับผมนะก็เจ๊ง <laughs> อีหลีครับผม ไปกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปห้าสิบรอบแล้วนะครับผมนะ ก็ยังไร้วี่แววดอกนี้ว่ายังไงเรียบร้อยเลยบ่เอ้ยนะครับผมนะโอ้ตะเลือดครับพี่น้องเอ้ยว้ายสโลสโลสิบอลเหลียครับผมบอกก็เต็มเขียครับผมเข้าโบนัสแล้วนะครับเตรียมหวานเจี๊ยบแล้วนะครับมา ต้องลุ้นวายมาเยอะๆนะครับผมนะ เอาอีหยังอีกละลุดอีกครับผมว้ายอีหยังวะ มาหวดกับลุดลวดนะครับผม โอ้ยมันโปครับมันโป เฮ้ย อีหยังวะ เบิดไปแล้วตีสปินหนึ่ง อีหยังของมันอุ้ย ไว้ซีตัวจังซองไว้ซีตัวจังซีนะครับผมนะเอาละบาทที่ดีพี่น้องเอ้ยเอาละบาทที่ดี วายจะแตกสี่ตัวไหมครับถ้าวายครบสี่ตัวเมื่อไรนี่บอกเลยนะครับปังครับผมปังแท้แน่นอนนะครับไม่ว่าอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับ นั่นไง พอย่องเนี่ยไว้บ่มาเลยครับผมบาทที่เหนียว เฮ้ยมาสองสวยเอาละพี่น้องเอาละบาทที่เดียวเอาละบาทที่เดียวแม่ ขอแบบเบิ่มๆไปเลยนะครับผมนะ เด็กเจ็ดสปินครับผม เหลือวาย อีกสองตัวยังไม่ทันได้ปลดล็อกเป็นสีทองนะครับผมนะ เอาละเงื่อนไขมันก็จะยากนิดนึงนะครับต้องเก็บไว้ให้ครบนะครับถึงจะปลดล็อกไว้ได้นะครับผมนะอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะ เอาไว้จากสีสวยงามเอาละครับผมอะไรมาก็จะเต็มเคียงนะครับผมนะวายวายทองไปสามตัวจังสีนะครับผมนะอะไรมาก็จะเต็มเคียงไปเบิดเลยนะครับเนาะเอาละบาทที่เดียว เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วถ้าตัวที่สี่เต็มเนี่ยมึง บ่อยากที่นึกภาพเลยพี่น้องเออมันจะเต็มเคียงขนาดไหนนะครับผมนะ โอ้ยบางนี่ก็เบก ห้าพันหกไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะเก้าพันสี่ไปแล้วครับผมจังหวะนี้เฮ้ยไหวสองเฮ้ยเรียบร้อยครับผมวายไหวครบสี่ตัวครับผมวายทองครบสี่ตัวสเปนเหลืออีกเจ็ดเอาละบาทที่ดีพี่น้องเอาละบาทที่ดี เอาแล้วไงอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับจังหวะนี้วายทั้งที่นะครับผมว่าวายทั้งที่เรานี้ก็เต็มเคียงครับผม ระดับเดี๋ยวก็ระดับเบกาไปหนึ่งทีนะครับสวยงามปันแต่งเลยนะครับเนาะ เอ้ยถ้ามาท้องจังสี่อะไรก็เต็มเคียงนะครับ <laughs> ประเด็นถ้ารูปภาพไม่มาก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมนะ โอ้ยพี่ดอกเลย ซาครบชีตัวก็บ่แตกให้ค่อยเนาะ แต่ว่าได้อยู่ได้หมื่นหานะครับเฮ้ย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 วายเต็มห้าแถววายเต็มห้าแถวดอกนี้ก็เต็มเกียครับผม กับข้าวครับกับข้าวระดับซูเปอร์แตกไปหมื่นสองหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับผมนะ เอาละโอเค โอ้ยตอนนี้ก็สองหมื่นแปดไปแล้วครับผม <laughs> รู้เรื่องเลยนะครับเบ็ดร้อยยี่สิบรู้เรื่องครับผม อะไรมาก็จะเต็มเพียงนะครับผมนะเอ้าได้อีกแล้วนะครับเนาะ ระดับ big win ไปหนึ่งทีนะครับสวยพี่สวย spin สุดท้ายครับผมโอ้ ถ้าวายถ้ารูปภาพมาหลายๆดิผมบอกเลยนะครับลั่นบ้านนะครับ <laughs> โอเคจบเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยก็จบไปที่สามหมื่นสองเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับเนาะ โอเคครับผมก็ทุน ห้าพัน นะครับผมนะก็แตกมา สามหมื่นแปดพัน ก็เอาละนะครับผมนะโอเคครับผมผมขอตัวพักก่อนละกันนะครับผมนะก็บ่ไหวแล้วครับผมเสียงแหบเสียงแห้งเบิดแล้วนะครับขอตัวพักก่อนละกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันช่วงเช้าๆอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะ ก็บ่ไหวแล้วครับผมขอตัวพักก่อนละกันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเกมสี่สี่ชานะ <laughs> โอเคครับผมไปได้แล้วก็แยกย้ายกันดีกว่าเนาะไปไปไป